เมืองหมอกงามล้ำ ถ้ำแสนวิจิตร ชีวิตชาวดอย
เรียนคณะกรรมการประเมินผลพัฒนาตามข้อตกลง พี เอ การประเมินการปฏิบัติงานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอท่าสองยาง ตั้งอยู่ที่หมู่สอง ตำบลแม่ต้าน อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก มีจำนวนนักเรียนนักศึกษา เพศชาย จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด คน เพศหญิง จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด คน รวมทั้งหมด จำนวน สองพันเก้าร้อยสิบห้า คน จำนวนบุคลากร กศน.อำเภอท่าสองยาง ผู้อำนวยการสถานศึกษากศน.อำเภอท่าสองยาง จำนวน หนึ่ง คน ครูกศน.ตำบล จำนวน หก คน ครูอาสาสมัครพื้นที่ปกติ จำนวน หนึ่ง คน ข้าราชการครูอาสาสมัครพื้นที่สูง จำนวน สี่สิบแปด คน พนักงานราชการครูอาสาสมัครพื้นที่สูง จำนวน แปดสิบสาม คน ลูกจ้างครูอาสาสมัครพื้นที่สูง จำนวน ยี่สิบหก คน ครูสรช.จำนวน หนึ่ง คน ครูสอนคนพิการ จำนวน หนึ่ง คน นักวิชาการ จำนวน หนึ่ง คน ธุรการ จำนวน หนึ่ง คน พัสดุ จำนวน หนึ่ง คน บรรณารักษ์ จำนวน หนึ่ง คน นายอุทัยรัตน์ แสงพระจันทร์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอท่าสองยาง วิทยาฐานะผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการ เข้ารับราชการเมื่อวันที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รับตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาเมื่อวันที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาในฐานะชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการกำหนดมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับนโยบายสำนักงานและครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนงาน โครงการโรงเรียนในฐานะชุมชนแห่งการเรียนรู้ และการสะท้อนผลหลังการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดสอง จัดทำปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนาให้ทันสมัยเหมาะกับสถานการณ์ พัฒนาหลักสูตรรายวิชาเพิ่มเติมให้ตรงกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีการนิเทศกำกับติดตามการใช้หลักสูตร หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ส่งเสริมพัฒนาครูจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเทคนิคการสอนที่หลากหลายเหมาะสมกับรายวิชา มีการวิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ และมีเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลายเหมาะสม หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมครูให้มีการนำสื่อ ผลิตสื่อนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้การจัดการเรียนรู้มากขึ้น พัฒนาการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ในการจัดการเรียนรู้เหมาะกับสถานการณ์ มีการนิเทศกำกับติดตามการใช้สื่ออยู่เสมอ หนึ่งจุดห้า การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพสถานศึกษาภายในสถานศึกษา มีโครงการนิเทศภายในโรงเรียน พัฒนารูปแบบการนิเทศภายในโรงเรียนที่สามารถเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ มีประกาศมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา พัฒนา หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา และการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา พัฒนาแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ครูวิเคราะห์ผู้เรียน พัฒนาการจัดการเรียนรู้ของตนเองอยู่เสมอ มีวิจัยในชั้นเรียน หรือวิจัยหน้าเดียว เพื่อแก้ปัญหาผู้เรียน สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง บริหารจัดการสถานศึกษาด้านงานวิชาการ งานบุคลากร งบประมาณ บริหารทั่วไป ตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้งสี่ฝ่าย และมีคำสั่งมอบหมายงาน มีแผนการปฏิบัติการประจำปี มีการประชุมครู และบุคลากรทางการศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียน มีคณะกรรมการนักเรียน จากการมีส่วนร่วมของนักเรียน และภาคีเครือข่าย ผู้ปกครองให้การสนับสนุนการศึกษา มีครูผู้รับผิดชอบงานกิจการนักเรียน รายงานผลการดำเนินการทุกปี สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน และให้ทุนการศึกษาเพื่อความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีการกำหนดนโยบายวิสัยทัศน์ในการพัฒนา มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ดำเนินงานตามแผนงานโครงการ รายงานโครงการกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการประจำปี สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา พัฒนานวัตกรรมรูปแบบการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล มาประยุกต์ใช้การจัดการเรียนการสอนของครู มีคลังการสื่อการเรียนรู้ของครูผู้สอน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ มีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน มีโครงการกิจกรรมที่ทำร่วมกับชุมชนที่จะพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีการให้บริการและระบบสารสนเทศที่ดี ทันสมัย เข้าถึงได้ง่าย ได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณ จากเครือข่ายและผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา มีกิจกรรมที่ทางโรงเรียนดำเนินการร่วมกับทางชุมชนและท้องถิ่น ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษา การบริหารสถานศึกษา สามารถนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา พัฒนาโรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ห้าจุดสอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา พัฒนารูปแบบการบริหารจัดการเรียนรู้ออนไลน์ สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ของโรงเรียน ประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง และกศน.ตำบล ในฐานะชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หนึ่ง สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา กศน.อำเภอท่าสองยาง ได้เห็นความสำคัญของกระบวนการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จึงดำเนินการพัฒนาศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง และกศน.ตำบล เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ เพื่อเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง และเพื่อสร้างการเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง และเป็นเครื่องมือในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืนโดยการเรียนรู้จากการปฏิบัติงานจริงของครู พัฒนาวิชาชีพครูด้วยการพัฒนาผู้เรียน ตลอดจนเป็นการทบทวนการปฏิบัติงานของครู ที่มีผลต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน สร้างการทำงานร่วมกันของครู แบบกัลยาณมิตร ร่วมมือร่วมพลังของทุกฝ่ายในการพัฒนาผู้เรียน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่เน้นกระบวนการเรียนรู้ ร่วมกันพัฒนาวิธีการทำงานของครู โดยครูผู้สอนระดับมาร่วมปรึกษาหาแนวทางการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และปรับประยุกต์การดำเนินงานให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันในการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า